สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> อย่าเอาแค่นี้ดิ เอ่อ
ตอนนี้
อยู่กับ
ตอนนี้อยู่กับ channel
ประถมอินดี้
พระนี่
เล่นคนละคำ
ปะ
ถมอินดี้
แห่
เราจะไป
ทริปจันทบุรีไปเลี้ยงส่งพี่มหกกัน
พี่มหกค่ะ
กี่โมงแล้วหวาน เจ็ดโมงเก้า แล้วตอนนี้เหลือใคร
เหลือโอ้กับแก้มบุ๋ม
เออเหลือโอ้กับแก้มบุ๋ม เช่นเดิม หามึงเร็วๆดู แล้วไอ้แก้ม กี่โมง สิบเอ็ด ก็ปล่อยทิ้งทิ้งมันไว้ที่นี่หรอมั้ง เอ้ยโอ้ย ยัง แต่ละคน อุ๊ย ไปได้ไหม ไปเที่ยวกับเราไหม ไป
ปกติเราออกมามันคือวันหยุดใช่ไหมอ๋อวันวันนี้คนทำงาน วันนี้วัน วันนี้วันพุธ ที่ยี่สิบสามเนาะ เรามีโปรแกรมพาพี่ๆไปเลี้ยงส่งนะครับ พี่ๆที่จบม หก ไปเลี้ยงส่งที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ วันนี้ไปที่จันเอ๋ยจันเจ้าโฮมสเตย์ เออจำชื่อได้แล้ว
ใช่
นึกชื่อมาตั้งนาน
แล้วก็ต่อไปก็จะไปขอข้าวขอแกงต่อ
<laughs> ทริปต่อไปปีต่อไปก็ขอแหวนทองแดงกันไปเออ
<laughs> ไปเรื่อยๆเลย
นะวันนี้แก้มบุ๋มมาแล้วก็แก้มเกียรติมาแล้วก็พี่โออยู่ข้างหลังนะครับ พี่ๆสามคนก็มาครบนะครับ พี่ๆที่เราจะไปเลี้ยงส่งนะปีนี้จบสามคนนะทุกคน เราจะใช้เวลาเดินทางประมาณสามชั่วโมงนะครับ ไปที่จันทบุรีเนาะ อ่าแล้วก็ข่าวดีก็คือสัปดาห์ต่อไปเราก็ต้องไปที่จันทบุรีเพราะว่ามีเจ้าภาพใจดีจ้างงานเรามาครับผม แก้มคิดว่าแก้มจะไปได้ไหม เดินทางวันศุกร์หน้า
อยากไปค่ะต้องไป
อยากไป ต้องลางานแล้ว
ต้องลา
เออ นะโอเค เดี๋ยวมาดูกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับทริปนี้อาจจะมีหลายคลิปนะเหมือนกับทริปกาญจนบุรีนะครับตัดไปหลายๆคลิปเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอามารวมกันเหมือนช่องใหญ่นะเราเราทำไม่ทันนะครับนะเพราะว่า footage มันจะเยอะมาก แล้วเราจะเอามารวมกันแล้วก็มาตัดมันทำไม่ทัน เราต้องค่อยๆตัดไปเรื่อยๆนะให้ผู้ชมได้ดูไปเรื่อยๆเนาะนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับทริปนี้ จันทบุรี
อุ้ยแต่งตัวน่ารักจังเลยดีม
เออใช่ไหม
อุ้ย
แล้วแล้วกูจะไปไหนอ่ะกูอ่ะไปไหน
ไปไหนนี่
ไปไหน
ไม่ต้องแต่งตัวน่ารักอ่ะ ไปไม่ต้องเอาเอามา
ไม่ได้
จ้ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ้าวอินดี้ดัดฟันเหรอ
ทุกคนไปเที่ยวอ่ะ แต่ว่า กูไปไหน
ไปเที่ยวคือกันนี่แหละ
จะไปเล่นบาสครับผม
แก้มบอกว่าแก้มจะแบบไปถึงแล้วก็เล่นน้ำเลยไงเขาเตรียมตัวมาดี เออไปถึงเขาก็โดดเลย ไปไปเล่นสงกรานต์อีกรอบปะ เอามากี่ชุดวันนี้
มาสามชุดค่ะ ชุดเล่นน้ำชุดนอน ชุดแบบ แต่ว่ากระเป๋าใหญ่มากเลยนะ กระเป๋าใหญ่มากเลย ตอนนี้เรากำลังไปหาของกินกันค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมง
เป็นเวลาแปดโมงสิบหกนาที
แปดโมงสิบหก อันนี้แก๊งอะไรคะเนี่ย แก๊งอะไร แก๊งอะไร เครียดที่สุดก็คือการเลือกว่าจะกินอะไรดี คือพากันอยู่ในเซเว่นประมาณครึ่งชั่วโมง ว่าจะเลือกอะไรกินได้ว่าจะจ่ายตังค์
ดูอเมซอน ดู ดูเต็กอเมซอน
ฮะ ครับผมสุดยอด คุณเตรียมพร้อมมากี่ชุดครับวันนี้
ชุด
เล่นน้ำไหมอะเอางี้
เล่นดี อุ้ย
อ๋อเล่น
ถ่ายแล้ว
อ๋อรอบนี้พ่อหวานเล่นน้ำนะคะ
อย่า
ตอนปีไปกาญจนบุรีพ่อหวานไม่เล่นน้ำได้เล่นละได้เล่นละ
เล่นได้
ห่อนปะเอางี้ ร้อนไหม
ร้อน เกือบโกรธแล้วอันนั้นอันนั้นแก้วนั้นอะไรอ่ะ
ซอยมาม่ากันใหญ่เลย
ว่าอันนั้นแก้วนั้นอะไรอ่ะ ไม่เผลอกินข้าวเที่ยงเลย
โอเคตอนนี้แวะกินข้าวกันที่ที่ไหนนะพี่แก้ม
ที่ หนองใหญ่ค่ะ
หนองใหญ่นะครับหนองใหญ่ซึ่งปั๊มปั๊มใหญ่จริงหนองใหญ่แมงวันเข้ามา เปิดออกคาเฟ่อเมซอนใหญ่มากนะเสียดายว่ากินกาแฟมาจากบ้านแล้วตอนนี้ก็เลยไม่ได้ไม่ได้แวะคาเฟ่อเมซอน แล้วก็ห้องน้ำฮารุฮารามากไปเข้ากันมายัง
เข้ามาแล้วค่ะ
ห้องน้ำใหญ่
ระดับนี้ต้องเช็คอิน
<laughs> นะโอเควันนี้ feel คุณหมูก็คือขับรถเรื่อยๆนะครับนะเพราะว่าต้องการความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะไม่เหมือนตอนไปงานเราอาจจะแบบอาจจะเร่งกับเวลารีบรีบร้อนนิดหน่อยนะแต่ว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวให้มันสนุกเราก็เลยเอาความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยไม่ได้ขับรีบนะครับ ยกเว้นมีรถมาจี้ตูดก็อาจจะเร่งๆนิดนึงแต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วก็ขับประมาณสัก แปดสิบ เก้าสิบ นะครับซึ่งผิดวิสัยคุณหมูมากเลยนะแต่ว่าอยากให้มันปลอดภัยจริงๆนะครับไปเที่ยวแล้วสนุกไม่มีช็อตหวาดเสียวให้เห็นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเหลืออีกประมาณสัก ร้อยสามสิบกิโล ถึง <laughs> ประมาณสองชั่วโมงแล้วกันนะอาจจะมีแวะบ้างอะไรบ้างนะครับเรามีโปรแกรมไป อ่าไปไหว้ศาลพระเจ้าตากนะที่ตัวเมืองจันทบุรีก่อนแล้วก็ค่อยเข้าที่พักไปกินข้าววันนี้เราซื้อแพ็กเกจ อ่าอาหารของที่พักไปด้วยนะครับโอเคไปกันต่อ challenge ที่หนึ่งใครถ่ายรูปขวดน้ำ
ใครถ่ายรูปขวดน้ำ
ห้าขวด
ห้าขวด
ได้
ได้
รับไปเลยหนึ่งร้อย หัวขวด
ถ่ายถ่ายรูปขวดน้ำ
ห้าขวด
ห้าขวด ได้
แสดงว่ามันต้องรวมกัน
รับเลยหนึ่งร้อย
มันก็ต้องแย่งกันใช่ไหม มันจะแย่งกัน
ทุกคนพร้อมยัง
ปึ้ง
มึงเขียนเขาว่า challenge ถูกไหม
เล็
ปึ้ง
ทุกคนพร้อมยังเลยวะ
ไม่ต้องมีไม้ถูกก็ได้
พร้อมยังแก้มถ่ายไปนะสองข้าง
อืมอืม ของยังของยัง
ส่งผิดแชท ถ่าย
มีคนอ่านนะ
ไม่มีใครอ่านเลยเอ้ยนี่นี่
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวแย่งกันเดี๋ยวแย่งกัน หาไหม
ต้องรวม challenge นี่คือความสามัคคีต้องรวมกันแล้วก็ไปหารกันเอง
อืม ถ้าถ้าถ้าคิดได้อย่างไรก็จะได้หารกัน
หาขวดน้ำกันอยู่ปะน่ะดูดูดู หาขวดน้ำกันใหญ่เลย หาขวดน้ำกันใหญ่เลย
อืมถ่ายแล้ว ใครส่งก่อน
ให้ส่งก่อนได้ก่อนนะเท่านั้นแหละ ไหนไหน
มันจะมันใช้เหมือนกันหมดมันใช้จากดีมทุกคนเลย
ไม่เป็นไร เอาคนแรก
คนแรกคือใครเงี้ย
คนแรกนะ คนแรกคือปาล์ม
อืม
อ่ะปามชนะ ไปแบ่งกันเองด้วยแบบไปหารกันเองด้วย
ไปค่ะเดินทางกันต่อ
คาดว่า กว่าจะกลับก็น่าจะได้เป็นสิบ challenge นะก็อยู่ที่เวลาด้วยแต่ว่าขากลับส่วนใหญ่จะไม่ได้เล่นขากลับจะเหนื่อย
หลับ
เออหลับครูก็หลับด้วย <laughs> ทุกทริปนะทุกทริป
<laughs> ใจเย็นนะคะ
อ่ะโอเคไปกันต่อ ได้แล้ว
Challenge
ติดลิขสิทธิ์นิดนึง
มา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 
Challenge ที่สองค่ะ
challenge ที่สอง มาแล้วครับ challenge ที่สองครับ เว้นเว้นห่างจาก challenge แรกประมาณสิบนาที challenge ที่สองใครถ่ายรูปรถสีแดงได้รับหนึ่งร้อย
ยกกล้องได้ไหมยกกล้องถ่ายได้ไหม
ใครถ่ายรูปรถสีแดงได้รับหนึ่งร้อยอันนี้ข้างหลังจะได้เปรียบ
อันนี้อันนี้เราเอาได้เปรียบเหรอ
ข้างหลังได้เปรียบ
ทำไมอ่ะ
ข้างหลังจะเห็นก่อนไง
ถ้าเราเห็นข้างหน้าล่ะ
ก็ได้ แต่เมื่อกี้รถสีแดงผ่านไปแล้วสองคันกูรอให้เขาไปไกลก่อนไม่งั้นข้างหน้าจะได้เปรียบ <laughs> เอาให้ข้างหลังก่อน
เรายัง
แต่ของเราก็มีสิทธิ์ได้นะ
อ่า
เงื่อนไขก็คือข้างหน้าเล่นข้างหน้าชนะได้คนละหนึ่งครั้งแก้มชนะแก้มบุ๋มชนะได้หนึ่งครั้งแก้มเกดชนะได้หนึ่งครั้ง
แล้วก็
ที่เหลือก็เป็นข้างหลังหมด
แล้วแล้วก็ถ้าถ้าสมมติไม่ได้อยู่บนรถก็คือได้อีก
ได้ challenge ที่ถ้าไม่อยู่บนรถก็ต่างหาก
เรารอ challenge ที่ได้สองร้อยดีกว่าแก้ม
<laughs> ส่งยัง
ส่งไปแล้วค่ะทุกคนอ่านแล้ว
โอเค
ไหนดูสิ
challenge นี้ก็จะนานหน่อย ที่แรกว่าจะเอารถเทสลาว่ารถเทสลาน่าจะนานแต่พอคิดได้แป๊บเดียวเทสลาวิ่งผ่านเราแล้วเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้เพราะว่าเมื่อกี้คันเมื่อกี้จะมีคนถ่าย
ใช่ไหม
เอาคนแดงๆเมื่อกี้
เอาไม่เห็นปะ
จริงปะ
จะเล็งจะถ่ายอยู่แต่ว่ารอดูก่อนเผื่อเผื่อเผื่อมีคนแบบที่นี่
เฮ้ยจริงอะ
เผื่อแบบครูแบบเฮ้ยไม่ได้
แก้ม ไหนวะโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย ทันไหม
ข้างหลังถ่ายปะ จริงไหน
แอมเอาวินเออ
อ่าแก้มแก้มบุ๋มชนะ
เราจะได้นอนแล้ว
แหมว่าจะให้ข้างหลังซะหน่อย
ไม่ใช่อะไรเพราะว่าหนูชนะเสร็จปุ๊บหนูจะนอน
อ๋อจะได้จะได้นอนเอาใครพิมพ์ให้ครู
เอา
อีกแล้วอีกแล้ว
challenge ที่สามครับผม ใครถ่ายรูปรถสีฟ้าได้รับหนึ่งร้อย
เวลานี้แหละน่าหลับด้วย
เออ
นี่คนอ่านไปว่า
ไม่รู้จังหวะนี้ไม่มีใครหลับบอกเลย
เอาละครับมีรถสีฟ้ามาข้างหลังครับผม ตอนนี้เราวิ่งช้านะ เราวิ่งช้าด้วยเพื่อให้เขาแซงมานะแต่ว่าคันสีฟ้าวิ่งช้ากว่าเราอีก <laughs> ลุ้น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  มาอยู่มาอยู่เดี๋ยวมันจะมีไฟแดงข้างหน้าน่าจะทันอยู่
น่าจะได้ต้องได้สักคนหนึ่ง
เออตรงหน้าคน ตอนนี้เบรกแก้มเกตไว้นะเพราะว่าข้างหน้ามันมันชัดกว่านะยังไงข้างหน้าก็ได้อยู่แล้วอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังจะท้อก็เลยเบรกแก้มเกตไว้ก่อนเพราะว่าเมื่อกี้แก้มผมชนะไปแล้วหนึ่ง challenge โอ้ยแต่เขาวิ่งช้ามากเลย นี่เราช้านะนี่เราวิ่งแค่แปดสิบเอง ตอนนี้วิ่งแบบผ่านเวลามากแล้วทุกคน
เขา เขากลัวน้องได้นี่ ได้ได้รางวัล challenge
เขารู้หรือเปล่าว่าเราเล่น challenge เขา เขาเลยขับช้า
ไอโอน่าจะเห็นแต่ไอโอมันหันมายิ้มข้างหน้าอย่างเดียวเลย
อ้าวรถสีฟ้าแวะ
จริงไหมเนี่ย
<laughs>
จบแล้ว
นี่ไงเนี่ย
แต่ว่ายังยังไม่เลิกนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยถ่ายได้โอ้ยว่าแล้วว่าแล้ว
อ้าว
ไหนไหนขอขอดูรูปขอดูรูป
โอ้ชนะ
นี่ไงรถที่แวะเมื่อกี้นี่โอ้ยถ่ายได้
โอเค
อ๋อ
นี่พลังซูมของ iPhone ครับ
อุ้ยแล้วชัดมากครูดูดิ
เออ
ชัดมาก
โอ้ได้โอ้ได้ใช่ไหม
โอ้โอ้ชนะ
ได้โอ้ได้
เออ
iPhone สิบห้าค่ะ Pro Max
เออ iPhone สิบห้า Pro Max ครับผมเมื่อกี้อยู่ไกลโอ้โหเราชะลอรถแต่ว่ารถเขาเลี้ยวพอดีนะมันก็เลยอยู่ไกลนะโอเคไปกันต่อ
ชิว